หน้าห้าค่ะ คำนำหน้าห้าคำนำในส่วนของการวิจัยเนี่ยนะคะเป็นวิธีการแสวงหาความรู้ที่เชื่อถือได้มากที่สุดเลยความรู้ที่ได้จากการวิจัยนี้นะคะสามารถที่จะนำไปใช้ได้ในหลายรูปแบบเลยคุณจะเห็นได้ว่าในสังคมปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือว่าในส่วนของการแพทย์หรือทุกๆสาขาอาชีพเลยคุณสังเกตเห็นไหมว่าเวลาเราทำงานเวลาเราอ่านหนังสือหรือว่าเวลาเราจะทำการตลาดก็แล้วแต่ในส่วนของปัจจุบันนี้นะคะจะสังเกตเห็นได้ว่ามีบทบาทมากเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ชีวิตของเราทำไมถึงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเนื่องจากในส่วนของการวิจัยเนี่ยค่ะจะมีกระบวนการที่เป็นระบบระเบียบเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกเลยทีนี้ในส่วนของในประเทศไทยเราล่ะถ้าเราจะมองดูนะคะตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่เจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยคุณดูตรงนี้นะจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาระดับอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยนะคะทั่วประเทศเลยนะคะทุกๆมหาวิทยาลัยได้นำแผนพัฒนาการวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยกำหนดขึ้นทำไมถึงกำหนดขึ้นจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติฉบับที่เจ็ดเป็นต้นมาแผนพัฒนาการศึกษานะคะระดับอุดมศึกษาของทบวงมหาวิทยาลัยค่ะได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการวิจัยของมหาวิทยาลัยขึ้นโดยได้กำหนดนะคะในส่วนของเป้าหมายให้บุคลากรค่ะทุกระดับสามารถที่จะดำเนินการวิจัยให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เกิดประสิทธิผลมากที่สุดเลยทำไมถึงทำตรงนี้ขึ้นเนื่องจากว่าในส่วนของนักวิชาการต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของความเป็นเลิศด้านการวิชาการนะคะหรือว่าการบริหารเนี่ยอาศัยในโลกปัจจุบันเนี่ยค่ะถ้าเราพูดแบบไม่มีหลักฐานอ้างอิงไม่มีกระบวนการที่น่าเชื่อถือได้นี่นะคะก็จะเป็นผลอย่างยิ่งเลยที่จะมีผลสืบเนื่องกับในเรื่องของความน่าเชื่อถือด้วยเช่นกันนะคะทั้งนี้เพื่อความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและการบริหารเพื่อตอบสนองนโยบายดังกล่าวค่ะ thesis skill ดอท คอม ครูอ้อ ยุภารักษ์จันมณีผู้เชี่ยวชาญด้านสอนวิทยานิพนธ์ออนไลน์คนแรกของไทยค่ะนำเอาในส่วนของเนื้อหาข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของการวิจัยเพื่อที่จะมาสอนออนไลน์คนคนแรกเช่นเดียวกันกระบวนการนี้รวบรวมเอามาเป็นคู่มือนะคะเป็นอีบุ๊กคู่มือเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองด้วยรวมไปถึงวิดีโอคอร์สสอนออนไลน์การเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองค่ะไฟล์เสียงคู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองมีวิทยุเสียงคู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองด้วยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของแฟลชไดรฟ์เสียงภาพคู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อให้ผู้ศึกษาได้เรียนรู้ความเข้าใจ ในแนวทางและวิธีการในการทำวิจัยด้วยตนเองได้ตามเจตนารมณ์เบื้องต้นเลยทีนี้ในลักษณะของการสอนครูอ้อสอนในลักษณะแบบไหนอะครูจะบอกเลยว่าเป็นคำพูดที่ง่ายๆเป็นคำพูดที่ธรรมดาธรรมดาแต่ลึกซึ้งคุณไม่ต้องแปลความหมายให้ยากค่ะฟังง่ายเข้าใจง่ายคุณนำไปทำได้ทันทีเลยนะคะในส่วนของนักศึกษาที่ใช้วิทยานิพนธ์เป็นตัวเบิกทางในการจบนะคะไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในขั้นตอนไหนเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ เก้าร้อยสิบห้า วิดีโอด้วยกันที่จะสอนคุณในรูปแบบของแบบจับมือทำเลยทีเดียวนะคะจะมีทั้งทฤษฎีจะแบ่งออกเป็นสามช่วงก็คือทฤษฎีภาคปฏิบัติแล้วก็ภาค mindset สามส่วนนี้นะคะจะลงลึกในทุกวิดีโอให้คุณเพื่อให้คุณได้ไปเรียนรู้ได้เลยค่ะครูอ้อ ยุภารักษ์จันมณีได้ใช้เวลาในการศึกษาค้นคว้ารวบรวมสถิติจากประสบการณ์ในการสอนวิจัยรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ปีนะคะจำแนกเป็นการสอนแบบออฟไลน์ก็คือที่มหาวิทยาลัยค่ะ สิบ ปี และสอนแบบออนไลน์เป็นเวลา สิบสอง ปีค่ะและใช้เป็นคอร์สสอนออนไลน์ขึ้นด้วยความอุตสาหะวิริยะกระทั่งสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคอร์สออนไลน์รวมทั้งหมด เก้าร้อยสิบห้า วิดีโอจะช่วยให้คุณสามารถสร้างผลงานวิจัยได้ด้วยตัวคุณเองค่ะหน้าห้าคำนำค่ะในลักษณะของการวิจัยมีส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของปัจจุบันมากมายเลยการวิจัยนั้นได้รับความนิยมและมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในยุคปัจจุบันค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวิจัยเป็นการแสวงหาความรู้ที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในยุคปัจจุบันค่ะเพราะอะไร เพราะว่าในส่วนของการวิจัยนั้นมีกระบวนการมีขั้นตอนที่เป็นระบบระเบียบมาตรฐานใช้เป็นหลักกระบวนการต่างๆที่ได้รับความเชื่อถือทั่วโลกทีเดียวผลของการวิจัยมีส่วนยังไงบ้างกับในส่วนของชีวิตประจำวันของเราถ้าเราศึกษาให้ดีนะคะคุณจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการแพทย์นะคะรวมไปถึงในเรื่องของชีวิตประจำวันทุกสาขาอาชีพเลยสังเกตไหมว่าจะได้มาจากการวิจัยแทบทั้งสิ้นบทบาทในด้านของวิชาการล่ะมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการวิจัยวิชาการเหรอคะจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะนั่นก็คืออันที่หนึ่งวิทยานิพนธ์วิทยานิพนธ์จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไร นักศึกษาที่ใช้เกี่ยวกับปริญญาโทค่ะในด้านงานวิจัยเกี่ยวกับวิชาการมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงครูจะบอกอย่างนี้ค่ะเอาง่ายๆเลยนะยี่สิบสองปีจากการสอนวิจัยนะคะจะเน้นไปที่การสอนวิทยานิพนธ์เป็นหลักวิทยานิพนธ์คืออะไรจะมีอยู่สองส่วนค่ะหนึ่งวิทยานิพนธ์วิทยานิพนธ์จะเปลี่ยนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของนักศึกษาที่เรียนในระดับปริญญาโท เป็นหลัก และในส่วนที่สองค่ะ ดุษฎีนิพนธ์ ดุษฎีนิพนธ์เนี้ยจะเป็นในส่วนของนักศึกษานิสิตที่เรียนระดับปริญญาเอกเป็นต้นค่ะ แล้วทำไมในส่วนของการวิจัยมีเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง โรงเรียนฝึกนักวิจัยวันนี้ค่ะ มาพร้อมด้วยสิ่งที่จะทำให้คุณมีความชื่นชมกับตัวเองมากๆเลย ในเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์ยากนักใช่ไหมทำวิทยานิพนธ์ไม่จบเพราะวิทยานิพนธ์ใช่ไหมครูจะบอกอย่างนี้เลยค่ะว่าง่ายนิดเดียว เพียงแค่คุณรู้วิธีการแบบนี้คุณทำตามแบบ step by step ยิ่งกว่าแบบจับมือทำแล้วคุณจะบอกว่า ว้าว ทำไมไม่มาตั้งนานแล้วครู ซุ่มอยู่ค่ะ ยี่สิบสอง ปีทีเดียวค่ะ กับการที่นำเอาสถิติต่างๆ รวมไปถึงว่าการได้ดูแลนิสิตผ่านออนไลน์แบบตัวต่อตัวครูเก็บสถิติมาทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีด้วยกัน แบบออฟไลน์ก็คือสอนที่มหาวิทยาลัย สิบ ปีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสอนออนไลน์ถึง สิบสอง ปีด้วยกัน ยี่สิบสอง ปีนี้วันนี้พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแบบจัดจัดเต็มจริงๆ แล้วมาในวันนี้มาในรูปแบบของอะไร โอ้ครูมาเล่นมายากลให้ดูหรือไง <laughs> ครูจะบอกเลยว่านะคะ มาแบบสไตล์นี้คืออะไร ครูจะบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย ไม่ว่าจะเป็นวิทยานิพนธ์หรือว่าดุษฎีนิพนธ์ คุณคะ เหมือนกันเลยกับการเล่นมายากลนี่แหละ เอ๊ะทำไมหรอ ครูจะบอกเลย อะไรที่เราไม่เคยทำเราจะดูว่ายาก อะไรที่เราไม่เคยรู้ เราก็จะคิดว่า อู้ มา ยากจัง แต่ถ้าคุณเอาสองวิธีนี้เข้ามารวมกัน หนึ่งค่ะ ในเรื่องของทักษะ สองค่ะ ในเรื่องของวิธีการที่ถูกต้อง คุณเอาตัวนี้มาแมทกันนะคะ แล้วมีอีกคนนึง มีที่ปรึกษาอย่างครูอ้อเนี่ยดูแลคุณ ครูบอกเลย ร้อยทั้งร้อยสำเร็จค่ะ แต่มีส่วนสำคัญในส่วนของตรงนี้เราเรียกว่า skill set จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน skill set mindset และก็ action set สาม step ที่จะทำให้คุณเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ทำวิทยานิพนธ์ได้ง่ายนิดเดียวจริงๆ ถ้าคุณรู้สาม step นี้ step ที่หนึ่งค่ะ ในเรื่องของ mindset step ที่สองค่ะ ในเรื่องของ skill set แล้ว step ที่สามค่ะ ในเรื่องของ action set ถ้าคุณมี skill set มี mindset แล้วก็มี action set นะคะสามส่วนนี้รวมกันแล้วอ่ะคุณทำสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ครูจะบอกคุณอย่างหนึ่งว่าคำว่าง่ายนิดเดียวไม่ใช่ว่าคุณไม่ทำอะไรเลย ถ้าเริ่มต้นตรงจุดนี้นะคะ ถ้าทำได้อย่างถูกต้องแบบ step by step เอ่อถามว่าการทำให้ถูกต้องนี่ต้องทำแบบไหน ครูจะบอกเลยว่าถ้าคุณเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองทำแบบลองผิดลองถูก คุณจะใช้เวลาในการทำเนี่ยมากทีเดียว แต่คุณรู้ไหมประสบการณ์คุณเคยรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าถ้าเรามีคนอื่นที่ทำสำเร็จแล้ว เขาเรียนรู้มาก่อนแล้ว แล้วเขามาบอกเราถูกไหมแล้วให้เราเดินตามหนึ่ง สอง สาม สี่มีขั้นตอนมี step ให้คุณนะแล้วคุณทำตามแน่นอนค่ะร้อยทั้งร้อยทำซ้ำได้ นะคะเป็นอะไรที่ทำตามได้เลยเหมือนก้าวข้ามบันไดเพียงแค่คุณฝึกทำฝึกทำฝึกทำค่ะมีวิดีโอสอนด้วยนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นอะไรครูอ้อมมาวันนี้ค่ะได้นำเอาทักษะสถิติต่างๆนั้นนะคะมาช่วยคุณแบบนี้เลยอันดับที่หนึ่งค่ะครูได้นำเอาในส่วนของวิดีโอคอร์สสอนออนไลน์การเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองมาบอกคุณนะคะอีบุ๊กคู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองค่ะไฟล์เสียงคู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองมีวิทยุเสียงคู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองด้วยนะคะแล้วสินค้าที่หกค่ะมีแฟลชไดรฟ์เสียงภาพคู่มือการเรียนรู้การทำวิจัยด้วยตนเองส่งตรงถึงคุณเลยทันทีนะคะแล้วทำไมครูเพิ่งมาวันนี้พร้อมแล้วค่ะมาพร้อมด้วยครูจะบอกว่าชีวิตของคนเรานะคะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีความทุกข์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะล้มเหลวถูกต้องไหมคะแล้วถ้าที่ผ่านมาล่ะครูก็จะบอกอย่างนี้อีกเหมือนกันถ้าเราทำวิจัยหรือเราใช้ชีวิตก็ตามแต่จะแบ่งออกเป็นวิจัยวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เหมือนกันไหมครูจะบอกเลยค่ะว่าวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษานะคะมีขั้นตอนเช่นเดียวกันเลยกับการวิจัยแต่การวิจัยนั้นจะทำด้วยอะไรทำด้วยบุคคลทำด้วยหน่วยงานทำด้วยองค์กรทำด้วยสถาบันต่างๆถูกไหมแต่วิทยานิพนธ์กับดุษฎีนิพนธ์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษาจะต่างกันตรงขั้นตอนค่ะขั้นตอนตรงที่ครูจะเน้นย้ำนะคะแล้วก็จะนำมาสอนเนี่ยส่วนใหญ่ครูจะเน้นไปที่ในเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์และการทำดุษฎีนิพนธ์เป็นหลักค่ะแล้วถ้าสมมติว่าในเรื่องของวิจัยละครูขั้นตอนเดียวกันแล้วก็วิจัยนี่จะทำง่ายกว่าเพราะว่าจะขึ้นอยู่กับกระบวนการเดียวกันแต่ในด้านของการศึกษาวิทยานิพนธ์หรือดุษฎีนิพนธ์เนี่ยจะแตกต่างออกไปตรงที่เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาดังนั้นจะมีในเรื่องของบุคลากรต่างๆหรือว่าปัจจัยต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องปัจจัยนั้นก็ได้แก่อะไรคะก็จะมีหนึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาสองมหาวิทยาลัยสามรูปแบบสี่คณะกรรมการสอบแล้วก็ห้าค่ะนักศึกษานั้นจะต้องทำตามขั้นตอนเรียนรู้เริ่มต้นโดยมีการควบคุมจากท่านอาจารย์ที่ปรึกษาคณะกรรมการในส่วนของการสอบถูกต้องไหมคะรวมไปถึงสถาบันการศึกษาด้วยเนาะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการวิจัยไม่ต้องค่ะคุณผ่านวิทยานิพนธ์มาแล้วจะเป็นพื้นฐานและนั่นแหละค่ะได้นะคะทีนี้เข้มข้นความเข้มข้นนี่จะต่างกันตรงที่นะคะถ้าเป็นดุษฎีนิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์เนี่ยเนาะมันจะเป็นขึ้นอยู่กับอะไรจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากเลยแล้วก็จะมีการเคี่ยวงำการเคี่ยวเข็นการดูแล ใส่ใจอย่างดีกับอาจารย์นี่แหละค่ะแล้วก็ที่สำคัญมันจะเป็นการฝึกฝนให้คุณมีความอดทนเข้าไปด้วยถูกต้องไหมคะดังนั้นวันนี้นะครูนำเอาในเรื่องของวิทยานิพนธ์มาเกี่ยวข้องให้คุณได้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะในส่วนของคำนำเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปต่อๆไปเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันแบบง่ายจริงๆ